มันเบ็ดติดข้างบนต้นไม้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาไปแล้วไหม
แม่ถือเองเนี่ยพี่ แม่มาจับ
ไม่เอานั่นไปก่อน หน้าเหมือนกันเลยกับไส้เดือน ทำมันดึงก่อนทำนั้นดึงแล้ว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  ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว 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 มันปลาหน่อย ดึงแล้ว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  โอ้ย ว้าวว้าวเบ็ดฮักเบ็ดฮักเบ็ดฮัก ว้าวตัวเริ่มเลย
ตัวมันงอตัวมันงอ
โอ้โอ้ มันเบ็ดติดเบ็ดติดข้างบนต้นไม้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาไปแล้วไหม
แม่ถือเองเนี่ยพี่ แม่มาจับ
ไม่เอานั่นไปก่อน อันนี้ก็ติดอันนี้ก็ติดโอ้ย
โอ้แม่อู้ตัวบักใหญ่อะ
เด้อ
เออ
โอ้ย
ได้แล้ว
เดี๋ยวล่ะ เอาตัวนั้นก่อน เนี่ยอย่ามันบ่ทันโอ้ยมันจะหลุดแม็กมันจะหลุดมันจะหลุด โอ้ยเฉียวตัวนี้บ่เริ่มเลยแม็ก
ไม่ตัวที่แม่ใหญ่กว่าตัวพอๆกับแม่เลย
เหรอ
เห็นท้องมันก็รู้
โอ้ยมันดึงมันลงมันดึงลงไปข้างล่างเลยแม่ โอ้ย กินพร้อมกันสองตัวเอาลูกอ่ะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ย มันดึง มันดึงไปไหม กลัวมันกลัวแม่กลัวมันจะอยู่นู่นมันกลัวมันจะลงไปในสระ มันเคยลากลงไปดิ ไอ้ลอกเอาอยู่ฟังฝุ่น โอ้ยเสียดาย ดูพ่อแม่ดูพ่อแม่ ดูโอ้โหตัวเป็นไงวะ โอ้โอ้
เมื่อกี้มันตัวเดียวกันกับแม่ผม เมื่อกี้มันกินพร้อมแม่พอแม่ดึงขึ้นมามันเลิกกินเลยแม่อ๋อ
ดิตัวเดียวกันดิ
มันตัวอยู่ข้างๆกันแหละไม่ใช่ตัวเดียวกัน เมื่อกี้กำลังกินผมแม่ดึงขึ้นมามันเลิกกิน
เฮ้ย แม่นดอก
เนี่ยเมื่อกี้มันกระตุกของแม็กเลย
หัวไหล